สวัสดีค่ะ ช่องย่าจ๋าพาปลูกนะคะ วันนี้ย่าจ๋าก็จะพามารดน้ำผักตอนเช้านะคะ อันนี้คือน้ำซาวข้าวนะคะ ย่าจ๋าเอาออกมาตั้งไว้นอกบ้านเมื่อเช้า เนี่ยค่ะย่าจ๋าก็จะรดน้ำ ซาวข้าว ถ้าส่วนมากน้ำซาวข้าวนะคะ ของย่าจ๋า ย่าจ๋าจะเอาเทใส่ถังรวมกันไว้ แล้วย่าจ๋าจะเอาไปผสมกับการหมักดินค่ะ หมักดินส่วนมาก น้ำหมักทุกอย่างทุกตัวที่ย่าจ๋ามี แล้วก็น้ำซาวข้าวที่ย่าจ๋าขี้เกียจหิ้วรดตอนเช้าหรือว่าตอนเย็นอย่างเงี้ยค่ะย่าจ๋าก็จะเทเทเทใส่ถังบ้านย่าจ๋านะคะ ถังไซส์เนี่ย มีกี่ใบ ย่าจ๋าก็ เอาใส่น้ำซาวข้าวไว้ค่ะ เวลาย่าจ๋าหมักดิน ย่าจ๋าก็ถ้าน้ำซาวข้าวหมดย่าจ๋าก็ใช้น้ำเปล่านะคะ ทีนี้พอน้ำซาวข้าวมีเยอะย่าจ๋าก็จะใช้น้ำซาวข้าวผสมการหมักดิน วันนี้ย่าจ๋าก็จะมาลด แปลงผักค่ะ ยังไม่ได้รดน้ำค่ะ สายแล้วย่าจ๋ายังไม่รดน้ำ นะคะมันจะเสียเวลาตรงนี้แหละย่าจ๋ายังไม่ได้ จัดการบริหารจัดการการเอาถังใหญ่มาใส่ไว้แล้วย่าจ๋าก็จะเอาบัว ลงไปเลยย่าจ๋าต้องเคลียร์ถังในบ้านก่อนค่ะ ถังน้ำใบใหญ่ย่าจ๋าจะเอามาตั้งไว้แล้วเปิดน้ำทิ้งไว้ แล้วเวลาย่าจ๋าจะหิ้ว พวกน้ำหมักอะไรรดหรือว่าน้ำซาวข้าวรดย่าจ๋าก็จะเอาใส่ถังเดี๋ยวไว้ย่าจ๋าจัดการระบบดีๆเพราะแดดมันแรงค่ะย่าจ๋าก็เลยไม่รู้จะตั้งยังไงแล้วถังของย่าจ๋าก็ใช้งานอยู่นะคะนี่ค่ะย่าจ๋าก็จะตักใส่แบบนี้ค่ะมันก็เลยจะค่อนข้างเสียเวลาเนาะ ย่าจ๋าก็จะลดไปค่ะ น้ำซาวข้าว นี่ค่ะวันนี้ลดอันนี้ก่อนก็ได้ลดนิดๆหน่อยๆไป เพราะว่ามันไม่โตแล้วมันแกนๆ เดี๋ยวย่าจ๋าจะมาเติมดินค่ะ อันนี้ดินเขาก็แห้งแล้วเดี๋ยวลดไป นะบัวแรกก็ลดพวกนี้ก่อน นะคะ ลดไปบำรุงเข้าไปก่อน ก็ยังไม่ค่อยงามเท่าไหร่นะคะเนี่ยผักกาดขาวในกระถางนะคะ ตอนกลางวันก็จะเหี่ยวแบบน่าสงสารมากเลยค่ะผักกาดขาว เหี่ยวไปใบไปพาดกับขอบ ไอ้นี่หมดเลย ขอบ ท่อ PVC นะคะ เนี่ยยายจ๋าก็จะลดบำรุงเข้าไปอันนี้กระหล่ำปีสีม่วงยายจ๋ายังไม่ได้ไปลงเลยค่ะไม่รู้จะลงตรงไหนยายจ๋าจะต้องใส่กระถางนะคะลงในกระถาง อันนี้เปปเปอร์มินต์ของยายจ๋าค่ะอันนี้ scarlet kale นะคะก็ลดไปก่อน เดี๋ยวยายจ๋าจะลดน้ำตามอีกทีนึงค่ะ อันนี้ก้ามะเขือเทศ ยายจ๋าเก็บออกจากในกระถาง มันยังมีอีก ต้นหนึ่งค่ะเขาเกิดอยู่ในกระถางยายจ๋าจำไม่ได้ว่าอยู่ในกระถางไหน ยายจ๋าต้องไปงัดออกมานะคะ อันนี้โรสแมรี่ยายจ๋าชำไว้ใส่ถุงไว้กับใส่กระถางไว้ ก็ได้แค่นี้นะคะ เดี๋ยวยายจ๋าจะต้องย้ายใส่ กระถางใบใหม่ให้สวยงาม ถ้าแบบนี้ลูกค้าเขาจะไม่ค่อยต้องการเขาต้องการแบบต้นโตแล้วก็กระถางสวยงามค่ะ ยายจ๋าถามเขาแล้วขนาด เซเลอรี่ยายจ๋าปลูกในถุงดำกะว่าให้เขาเอาไปบำรุงเอาเอง แล้วเขาก็เร่งนะคะว่าอยากได้ อยากได้ขึ้นช่ายอยากได้เซเลอรี่แล้ว แล้วยายจ๋าว่ามันเป็นถุงดำอ่ะเอาไปบำรุงเอาเองไหมล่ะ เขาบอกเขาอยากได้ต้นโต ยายจ๋าบอกถุงดำมันก็จะราคาถูกลงนะถ้าให้เลี้ยงให้ต้นโตอ่ะมันก็จะราคาแพงบอกไม่เป็นไรเขาอยากได้พร้อมกิน ลูกค้าของยายจ๋าชอบประมาณนี้ค่ะ ชอบอะไรที่ไปแล้วกินได้เลย ยายจ๋าก็เลยแบบงั้นก็ต้องรอเพราะว่าหน้าหนาวผักโตช้าต้องทำใจนะคะ อันนี้ก็ขึ้นช่ายต้นเล็กๆที่ยายจ๋า แยกออกมาแล้วมันเหลือนะคะ มันน้ำข้าวมีน้อยค่ะก็ลดตามน้อยเนาะมีน้อยก็ลดน้อย ก็ลดไปนะคะวันนี้ยายจ๋าก็จะลด ฟิลเล่ค่ะ ลดไปแบบนี้เลย ฟิลเล่ต้องกบเอาดินหมักมากบแล้วค่ะ เอาดินหมักมากบโคนแล้ววันนี้ยายจ๋าก็งานเยอะเหมือนเดิมแหละต้องทำที่ปลูกผัก สลัดเพิ่มอีกตรงล้อยางนะคะโคนเขาลอยขึ้นมาเนี่ยรดน้ำถ้าเป็นบัวใหญ่นะคะเขาจะล้มแบบแรงมันกระแทกแรงนะคะอันนี้รู้สึกว่าต้นมันจะผิดปกติ เนี่ยค่ะน่าจะผิดปกติละเพี้ยลงหรือเปล่า ต้องดูนะคะเนี่ยใบเขาผิดปกติ ต้นเนี้ย อาจจะได้ถอนออกนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ยายจ๋าก็พามาบำรุง พืชผักในสวนเราด้วย น้ำซาวข้าวนะคะ เย็นยายจ๋าก็จะรดน้ำหมักปลาค่ะตอนเช้ารดไม่ได้นะคะเพราะว่า รดไม่ได้เพราะว่าแดดแรงเดี๋ยวใบไหม้ เช้าเดี๋ยวยายจ๋าจะลด เครื่องดื่มชูกำลังค่ะ เดี๋ยวยายจ๋า ขอตัวเอาสายยางรดแป๊บหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวจะมาดูกันนะคะว่า ยายจ๋าจะหิ้วบัวรดเครื่องดื่มชูกำลังอีกรอบหนึ่งนะคะ ค่ะ วันนี้ยายจ๋าก็จะพามาบำรุงด้วยค่ะ น้ำซาวข้าวมีน้อยนะคะวันนี้ยายจ๋าก็เลยจะเอาเนี่ยค่ะเครื่องดื่มชูกำลังได้มาฟรีนะคะยายจ๋าไม่ได้ลงทุนซื้อนะคะถ้า ซื้อมาลดยายจ๋าคงไม่ลดบ่อยค่ะแต่อันนี้ของฟรีนะคะฟรีจริงๆไม่ได้ซื้อไม่ได้เสียตังค์เลยมีเยอะด้วย ยายจ๋าก็เลยแบบว่า เนี่ยค่ะยายจ๋าเติมน้ำไปแล้วน้ำซาวข้าวมีน้อยช่วงเช้ายายจ๋าจะลดแบบนี้นะคะ ก็ตอนแรกยายจ๋าก็จะตวงใส่ฝานี่แหละค่ะ แต่ส่วนมากยายจ๋าไม่มีเวลามาตวงขนาดนี้นะคะ ที่จริงก็1ฝา อันนี้น้ำ10 ลิตรนะคะ1ฝา2ฝา3ฝา4ฝาประมาณนี้ค่ะ4ฝา5ฝาก็แล้วแต่ยายจ๋ามีเยอะยายจ๋าก็จะใส่เยอะหน่อย ก็คนคนท่าหน่อยค่ะยายจ๋าเติมน้ำไปแล้วเนาะ ยายจ๋าว่ามันเติมได้อีกนะเนี่ย เพราะว่าปกติยายจ๋า1ฝาต่อ1บัวเล็กเลยค่ะยายจ๋าไปรดที่สวนนู้นนะคะ ใส่อีก เครื่องดื่มชูกำลังนะคะ แล้วทีนี้ ส่วนบัวนี้ ยายจ๋าก็ นี่ค่ะ ถ้าไปรดที่สวนนู้นยายจ๋าก็1ฝา ต่อน้ำ1บัวเล็กอย่างเงี้ยเลยค่ะ ต่อแปลงนะคะยายจ๋าก็จะลดแบบนี้เลยเดี๋ยวยายจ๋าเปิดน้ำใส่ใหม่นะคะ อันนี้ต้นทูนยายจ๋านะคะยายจ๋าเพิ่งลง ยังไม่แตกค่ะ นะคะยายจ๋าก็จะเปิดน้ำใส่แบบนี้เลย ลดบำรุงพืชผักของเราด้วยน้ำซาวข้าวแล้วก็เครื่องดื่มชูกำลังนะคะ แต่วันนี้น้ำซาวข้าวยายจ๋ามีน้อย ยายจ๋าลดได้ไม่ทั่วถึงยายจ๋าก็จะเสริมด้วย นะคะ เสริมด้วยนี้เนาะ เครื่องดื่มชูกำลังอันนี้ยายจ๋าใส่ไปแล้วนะคะ ยายจ๋าก็จะหิ้วไปลดเลย ไปลดแบบนี้เลย ลดได้มันจะช่วยให้ต้นผักเราสดชื่นนะคะยายจ๋าก็จะลดแบบนี้เลย ลดได้ยันโตละค่ะ ลดได้ทุกวัน ถ้าเรามีเยอะเราลดเยอะแต่ยายจ๋าได้มาฟรีแต่ยายจ๋าไม่มีเวลาที่จะมาหิ้วลดทุกวันแต่ยายจ๋าจะลดช่วงเช้า เป็นบางวันนะคะ ถ้าวันไหนแดดร้อนมากๆแต่ส่วนนู้นยายจ๋าลดบ่อยค่ะเพราะว่า มันแดดแรงเนาะมันอยู่ไกลบ้านยายจ๋าก็เลยแบบ ต้องให้ความสดชื่นให้เขาหน่อย เนี่ยค่ะ ยายจ๋าก็จะลดไปแบบนี้ตอนเช้า เครื่องดื่มชูกำลังส่วนมากยายจ๋าลดตอนเช้านะคะ ผักเขาจะได้ทนแดดสู้แดดค่ะ คือเขาจะไม่เหี่ยวเฉาง่ายนะคะเขาสดชื่น ค่ะยายจ๋าก็หิ้วรดประมาณนี้แหละค่ะอันนี้ยายจ๋าเติมไปแล้วเนาะยายจ๋าก็จะเอาบัวจุ่มลงไปอย่างนี้เลย เนี่ยค่ะ1บัวยายจ๋าก็พาไปลดอีกนะคะอีกรอบหนึ่งลดได้ทุกอย่างค่ะอันโรสแมรี่ก็ลดได้นะคะ แต่อันนี้ยายจ๋ายังไม่ลดนะคะยายจ๋าจะไปลดแปลงนี้ก่อน แปลงนี้ก่อนนะคะ Red Rabbit ของเรานะคะยายจ๋าก็จะลดไปแบบนี้เลย ผักที่ต้นโตไม่อยากให้ใบเหี่ยวใบแห้งใบเฉาให้เขาสดชื่นตลอดเวลาช่วงเจอแดด ตอนกลางวัน ให้เขาสดชื่นอันนี้ยายจ๋าลดน้ำไปแล้วนะคะยายจ๋าก็จะมาลดเครื่องดื่มชูกำลังตามแต่ถ้าเป็นส่วนนู้นนะคะยายจ๋าไม่ได้ลดน้ำก่อนนะคะยายจ๋าผสมในน้ำเลยแต่ส่วนนี้ยายจ๋าลดน้ำแล้ว รดน้ำแล้วเมื่อกี้นะคะลดน้ำเปิดสายยางลดเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เดี๋ยวมาลดแปลงนี้ค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ยายจ๋าก็พามา บำรุง พืชผักด้วย เครื่องดื่มชูกำลังนะคะ ก็ เครื่องดื่มชูกำลังทุกชนิดนะคะใช้ได้ ถ้าคลิปนี้พอเป็นประโยชน์บ้าง คือ อันนี้จ๋าจะบอกอะไรให้ว่า เครื่องดื่มชูกำลังเขามีวิตามิน B1 B12 B อะไรเนี่ยค่ะเยอะแยะไปหมดยายจ๋าไม่ได้อ่านหรอกแต่เวลาเขาโฆษณายายจ๋าก็ได้ยินเขาพูดมา ก็ ซึ่งมันมี ความจำเป็นต่อ มันไม่ใช่มีความจำเป็นค่ะถ้าร่างกายเราได้รับเข้าไปมันก็จะสดชื่นนะคะต้นผักได้รับเข้าไปเขาจะสดชื่นเหมือนกัน เพราะฉะนั้นย่าจ๋าก็เลยคิดว่า เครื่องดื่มชูกำลังเนี่ยค่ะมันก็จะทำให้ต้นผักสดชื่นสู้แดดคนทำงานหนักๆแดดร้อนดื่มเครื่องดื่มพวกนี้เข้าไปยังสดชื่น แล้วก็ มีแรงทำงานต่อ สดชื่นมันรสชาติอร่อยค่ะผักเขาก็ชอบก็สดชื่นเหมือนกันนะคะสู้แดดได้ค่ะสำหรับคลิปนี้ยายจ๋าพาปลูกก็พามา ลดบำรุงด้วยน้ำซาวข้าวกับเครื่องดื่มชูกำลังนะคะเพื่อที่จะให้เราผักเราได้สู้แดดได้สดชื่นตลอดเวลานะคะ ค่ะถ้าเป็นประโยชน์ก็ชอบช่วยถ้าเป็นประโยชน์ก็ ช่วยกดไลค์กดแชร์ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องยายจ๋าพาปลูกด้วยนะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ